คราบน้ำบนกระจก เราจะนำออกได้อย่างไรครับ เดี๋ยวผมใช้ผ้าลองเช็ดดูนะครับ ว่าคราบน้ำที่กระจกจะออกหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ กระจกแน่นอน และคราบน้ำที่ติดกระจกไม่ออก เราเช็ดแรงๆแบบนี้ยังไม่ออกเลยครับ แสดงว่าคราบน้ำที่กระจกฝังแน่นเลยครับ เราจะมีวิธีการกำจัดอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกทุกชนิดเลยนะครับ ใช้วิธีนี้เลยครับ การกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาเช็ดกระจกแล้วคราบน้ำยังไม่ออกนะครับ เรามาใช้สิ่งนี้เลยครับ คือมะนาว มะนาวสามารถกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกได้ เพราะว่ามะนาวมีกรดนั่นเองครับ เรามาแก้ไขคราบน้ำที่ติดกระจกกันเลยครับ โดยเราจะทำง่ายๆ คือผ่ามะนาวออกเป็นสองซีกแบบนี้ครับ แล้วนำมะนาวมาถูที่กระจกเลยครับ ถูไปเลยครับ เห็นไหมครับ เราถูไปเพียงนิดหน่อยคราบน้ำที่ติดกระจกก็ออกแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ผ้าเช็ดดูสิครับ ผ้าเช็ดอย่างไรนะครับคราบน้ำที่ติดกระจกก็ไม่ออก แต่เมื่อเราใช้มะนาวถูลงไปแค่นิดหน่อยแบบนี้ครับคราบน้ำที่ติดกระจกออกไปเลยเห็นไหมครับ ลองซูมเข้ามาตรงบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับคราบน้ำที่ติดกระจกไม่หลงเหลืออยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคราบน้ำติดกระจกนะครับ ใช้มะนาวเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นกำจัดเลยครับ ถูไปทั่วกระจกแบบนี้เลยครับคราบน้ำที่ติดกระจกจะไม่หลงเหลืออยู่เลยครับ เพราะว่ามะนาวมีกรดนั่นเองครับ กรดและความเปรี้ยวของมะนาวนี้นะครับ สามารถกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกได้เป็นอย่างดี และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะนำประโยชน์ในการใช้มะนาว ไปกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกภายในบ้านเรือนของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปจ้างเขามาล้างกระจกนะครับทำแบบนี้ง่าย ๆเลยครับ เมื่อเราใช้มะนาวถูไปที่กระจกเลยนะครับ เราอย่าปล่อยให้มะนาวหรือว่าน้ำมะนาวแห้งนะครับ เราจะต้องเช็ดออกในทันที เรามาใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ขยำแบบนี้เลยครับ และถูไปที่กระจกเลยครับ แล้วเราใช้ผ้าซ่าๆนะครับ เช็ดอีกรอบหนึ่งครับ ดูสิครับ ลองซูมเข้ามาตรงบริเวณนี้เห็นไหมครับ คราบน้ำที่ติดกระจกไม่หลงเหลืออยู่เลยครับ แต่เป็นคราบของเศษมะนาวนะครับ ที่ยังติดอยู่ เราจะมาใช้น้ำยาเช็ดกระจกฉีดเพื่อทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ เราใช้น้ำยาเช็ดกระจกทำความสะอาดกระจกอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ถูหรือว่าเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูกันเลยครับ กระจกของเราใสปิ๊งเลยเห็นไหมครับ น้ำมะนาวกำจัดคราบของน้ำที่กระจกได้เป็นอย่างดี ดูมือของผมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำหรือว่าคราบน้ำที่ติดกระจกหลงเหลืออยู่เลย แสดงว่าใช้มะนาวได้ผลดีในการกำจัดคราบน้ำที่กระจกนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม การกำจัดคราบน้ำที่ติดกระจกแบบง่ายๆ โดยใช้มะนาวเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นครับ คราบน้ำที่ติดกระจกก็หายหมดแล้วครับ